กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูสิครับ เห็นน้ำปีชัดเจนนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับเหรียญแบบนี้ล้างออกนะครับท่านรอยขีดข่วนก็มีนะครับแต่ไม่มากมายอะไรครับท่าน แบบนี้ล้างออกนะครับไม่ใช่เป็นล้างไม่ออกครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่เงาเงาแบบนี้ครับล้างง่ายด้วยครับท่าน สวยงามประการนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับหายากมากนะครับแต่จะได้สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่านคือรอยบุบรอยบี้ตามขอบมุมนี่ไม่ค่อยจะมีเลยครับท่านปกติมันจะอยู่ขอบมุมนี่นะครับนี่ครับขอบมุมขอบเหลี่ยมนี่นะครับ สำหรับรอยบุบรอยบี้นะครับท่านไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังก็แล้วแต่ครับ นี่ครับจะอยู่ขอบมุมขอบเหลี่ยมทั้งนั้นเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ครับ ถ้าติดนะครับท่าน ถ้าท่านมี มีเฮนะครับแบบนี้ครับ นักสะสมก็ต้องการอย่างมากนะครับสำหรับปีพศนี้ครับเขาบอกว่า ทำไมมันหายากครับทั้งๆที่จำนวนการผลิต จะเยอะหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับท่านเดี๋ยวผมบอกครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับ นี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเหรียญสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทพระเศียรเหล็กเหรียญนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม สวยงามการนะครับนี่มีรอยขีดข่วนอยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้สบายๆครับเก็บได้ครับหายห่วงนะครับท่าน มาดูกรอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยกรอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหสุดยอดครับท่านสุดยอดสุดยอดครับ ดูสิครับกรอบเฟืองครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนี่ครับ รอยบุบรอยบี้นี่มีครับอยู่ตามกรอบมุมนะครับท่านตรงกลางไม่มีเลยครับท่านสำหรับกรอบเฟืองล้วนๆนี่ครับ สุดยอดจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ท่านจะคิดว่าหาเจอได้ง่ายนะครับท่านยากพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญ สิบเอ้ยเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับด้านหลังครับพี่กลับมาแล้วครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน สองห้าสี่ห้านะครับท่านเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับ อันดับที่เจ็ดครับท่านอันดับที่เจ็ดนะครับท่าน อันดับที่เจ็ดนะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ แล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดนี่ครับกระเบื้องครับ เห็นไหมกระเบื้องเห็นชัดเจนไหมครับ เห็นชัดเจนทุกแผ่นเลยนะครับกระเบื้องครับ ดูแบบนี้ดีครับ แบบนี้ดีกว่าเนาะนี่ครับ ทุกแผ่นเลยครับสำหรับกระเบื้องครับ และล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เจ็ดจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้าน หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่านพูดผิดครับท่าน ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่าน เมื่อกี้พูดผิดถนัดนะครับ มั่ว ไม่รู้อะไรครับผมเนี่ยไปไปมาพูดผิดผิดถูกถูกอยู่เรื่อยเลยครับขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องด้วยนะครับท่าน คือมันรีบนะครับท่าน จำนวน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับขอให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน สูงนะครับขยับขึ้นสูงนะครับจากแปดสิบขยับขึ้นมาถึงสี่สิบเลยครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ